ยินดีกับพี่น้องเกษตรกรชาวนาในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปีทุกคนทั่วประเทศ สี่จุดหก ล้านครัวเรือนเลยนะคะ และใครหลายคนที่ขึ้นทะเบียนไว้กับกรมส่งเสริมการเกษตร มาแน่นอนคลายความกังวลใจไปอีกขั้นแล้วค่ะคุณผู้ชมสิ้นสุดการประชุมในส่วนของคณะกรรมการนโยบายและก็บริหารข้าวแห่งชาติ ด้านการผลิตของทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์วันนี้นะคะ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบแปดทับหกสิบเก้า หรือพูดง่ายๆคือเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปีนั่นเองค่ะ ไร่ละ หนึ่งพันสองร้อย บาทเลยนะคะคุณผู้ชมช่วยเหลือไม่เกินครัวเรือนละสิบไร่ และที่สำคัญวงเงินที่จะต้องใช้ในการสนับสนุนครั้งนี้ราวๆอยู่ที่ สี่หมื่น ล้านบาทค่ะ ส่วนไร่ละ หนึ่งพัน บาทเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปรัง วันนี้หลายคนก็อยากรู้ว่าข้อจ่ายเมื่อไหร่ข้อจ่ายอย่างไร เตรียมรวบรวมความคิดเห็นทั้งข้อดีข้อเสียส่งนบขให้พิจารณาทบทวนเห็นชอบอีกครั้งหนึ่ง รายละเอียดเป็นแบบไหนติดตามกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องเกษตรกรชาวนาทุกคนทั่วประเทศเพิ่งสิ้นสุดการประชุมไปนะคะนำข้อมูลข่าวสารด่วนมาฝากคุณผู้ชมเลย จากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะ วันนี้นะคะถือว่าเป็นข่าวดีค่ะ หลังจากที่คณะอนุกรรมการนโยบายและก็บริหารข้าวแห่งชาติด้านการผลิตของทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มีการประชุมเสร็จสิ้นขอช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปีก่อนเลย ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบแปดทับหกสิบเก้า ให้เป็นไร่ละ หนึ่งพันสองร้อย บาทไม่เกิน สิบ ไร่ต่อครัวเรือน วงเงินที่จะต้องใช้สูงอยู่ที่ สี่หมื่น ล้านบาทเลยนะคะคุณผู้ชม ส่วนเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปังไร่ละ หนึ่งพัน บาทช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปรังน่ะเตรียมรวบรวมความคิดเห็นทั้งข้อดีข้อเสียส่งนบขพิจารณาทบทวนอีกครั้งหนึ่งค่ะล่าสุดคุณอรรถกรศิริลัทธยากรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธานในการประชุมคณะอนุกรรมการนโยบายและก็บริหารข้าวแห่งชาติด้านการผลิตนะคะของทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่สภาผู้แทนราษฎรมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทางภาครัฐเอกชนและก็ตัวแทนพี่น้องเกษตรกรชาวนาเข้าร่วมประชุมในครั้งนี้โดยใช้เวลาประมาณกว่า สอง ชั่วโมงแล้วก็สิ้นสุดการประชุมเป็นที่เรียบร้อยแล้วคุณอรรถกรศิริลัทธยากรกล่าวภายหลังการประชุมในวันนี้นะคะว่าในส่วนของนบขด้านการผลิตค่ะได้มีการอนุมัติโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการได้มีการอนุมัตินะคะในส่วนของการสนับสนุนค่าบริหารการจัดการแล้วก็พัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวสำหรับปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบแปดทับหกสิบเก้า ด้วยการสนับสนุนเงินไร่ละ หนึ่งพันสองร้อย บาทครัวเรือนไม่เกิน สิบ ไร่จำนวน สี่จุดหก ล้านครัวเรือนค่ะคาดว่าจะต้องใช้งบประมาณราวๆอยู่ที่ สี่หมื่น กว่าล้านบาทโดยคาดว่าจะส่งเรื่องตรงนี้นะคะเข้าที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายและก็บริหารข้าวแห่งชาตินบขชุดใหญ่ในลำดับต่อไปโดยจะมีคุณพิชัยชุนหวิชระรองนายกรัฐมนตรีเป็นประธานในการประชุมค่ะเพื่อพิจารณารายละเอียดอีกครั้งหนึ่ง ส่วนใครที่รอคอยโครงการช่วยเหลือชาวนาในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปรังไร่ละ หนึ่งพัน บาทครัวเรือนไม่เกิน สิบ ไร่นะคะซึ่งในส่วนของที่ประชุมวันนี้ยังมีการถกเถียงถึงประเด็นนี้และยังต้องมีการพิจารณาตรวจสอบซึ่งที่ประชุมในวันนี้นะคะในส่วนของคุณอรรถกรยืนยันว่าจะต้องมีการทบทวนทั้งข้อดีข้อเสียของโครงการเพราะว่าตัวเลขของเกษตรกรชาวนาในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปังตอนนี้ณปัจจุบันนี้ลงทะเบียนไปถึง แปดแสนห้าหมื่น ครัวเรือนแล้วก็วงเงินที่จะต้องใช้งบประมาณสูงถึง เจ็ดพันสองร้อย ล้านบาทเพื่อส่งต่อที่ประชุมนบขชุดใหญ่พิจารณาอีกครั้งหนึ่งส่วนด้านนายกสมาคมชาวนาและก็เกษตรกรไทยคุณปราโมทเจริญศิลป์นายกสมาคมชาวนาและก็เกษตรกรไทยท่านก็กล่าวนะคะว่ายังคงมีความกังวลใจในส่วนของโครงการช่วยเหลือเกษตรกรชาวนาในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปรังไร่ละ หนึ่งพัน บาทอยู่เพราะว่าเกษตรกรนะคะที่มีการลงทะเบียนขึ้นทะเบียนไว้อยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่น ครัวเรือนเพราะยังไม่ได้รับความเห็นชอบในที่ประชุมในวันนี้เลยนะคะและยังต้องรอที่ประชุมนบขชุดใหญ่มาพิจารณาทบทวนยอมรับว่าไม่พอใจเพราะว่าในส่วนของพี่น้องเกษตรกรชาวนาจะต้องรอนานแค่ไหนเนื่องจากว่าขณะนี้ราคาข้าวตกต่ำอย่างต่อเนื่องชาวนาก็ขาดทุนด้วยเอาละค่ะเรื่องนี้นะคะประเด็นนี้ค่ะคุณผู้ชมโครงการในการสนับสนุนช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนานะคะในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปีเนี่ยถือว่าได้รับข่าวดีจากคณะกรรมการนบขการผลิตแล้วว่าจะช่วยเหลือสนับสนุนอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทต่อไร่ข้าวนาปลังยังคงต้องรอค่ะคุณผู้ชมนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดถือว่าเป็นข่าวด่วนที่นันนำมาฝากเลยหากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้นะคะเจอเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ